สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่นึกว่าลูกชายงอแงไม่อยากไปโรงเรียนก่อนได้รู้ความจริงบุกไปหาผอ.ทันทีเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมามีผู้ปกครองที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ร้องเรียนว่าลูกชายอายุ 10 ปีนักเรียนชั้นป.4 ถูกผอ.โรงเรียนทำร้ายเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะบ้านมีฐานะยากจนและอยากให้มีคนมาเยียวยาจิตใจลูกชายจากการตรวจสอบพบนางบุญหลงอายุ 40 ปีแม่ของเด็กชายเอนามสมมติเล่าว่าเมื่อวันจันทร์ที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมาลูกชายซึ่งเรียนอยู่ชั้นป.4 หนีออกจากโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลกระสังไปอยู่โคกหนองนาโมเดลจึงรีบไปหาลูกชายพบนอนสมอยู่กระท่อมทุ่งนาบอกกับแม่ว่าปวดหัวเมื่อสอบถามลูกชายบอกว่าถูกผอ.โรงเรียนใช้มือตบเป็นประจำและหนักสุดคือวันเกิดเหตุคือมีการตบรัวแบบรุนแรงนับครั้งไม่ถ้วนยอมรับตอนนั้นยังไม่เชื่อลูกเพราะอาจจะไม่อยากไปโรงเรียนวันต่อมาได้พาลูกไปส่งที่โรงเรียนเมื่อไปถึงลูกชายร้องไห้บอกว่าไม่อยากเข้าโรงเรียนเพราะกลัวผอ.ทำร้ายครูเวรโรงเรียนบอกว่าหากเด็กปวดหัวก็ลาไปหาหมอได้แต่ตนไม่ยอมให้ลูกไปเรียนในวันนั้นเหมือนเดิมวันต่อมาได้พยายามถามเพื่อนของลูกชายซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกันปรากฏว่าที่ลูกชายเล่ามาเป็นความจริงทั้งหมดเพื่อนลูกชายบอกว่าวันจันทร์ผอ.กระหน่ำตบหัวลูกชายเท่าที่นับได้ 21 ครั้งเมื่อมาถามลูกอีกลูกชายบอกว่าหนูโดนเป็นประจำแต่วันนั้นหนักสุดจึงพาลูกชายไปหาหมอและขอใบรับรองแพทย์มาด้วยนางบุญหลงยังเล่าต่อว่าเมื่อคิดย้อนหลังรู้สึกสงสารลูกมากเพราะแม่ไม่ยอมเชื่อลูกปล่อยให้ไปเผชิญกับสิ่งที่เลวร้ายทุกวันจนต้องหนีโรงเรียนเพราะความกลัวจริงๆแล้วผอ.เป็นถึงผู้บริหารไม่ควรจะทำแบบนี้กับเด็กอายุเพียง10 ปีเท่านั้นทั้งลูกชายยังอยู่ในข่ายเป็นเด็กพิเศษหัวสมองช้าขณะน้องเอเล่าสาเหตุที่ผอ.ตบทุกวันเพราะเขียนหนังสือผิดซึ่งการตบแต่ละครั้งผอ.จะด่าด้วยคำว่ากูจะตบมึงให้ยอมรับว่าเจ็บและกลัวมากไม่กล้าหนีหรือแม้แต่จะร้องไห้ต่อหน้าผอ.จากการสอบถามผู้อำนวยการโรงเรียนกล่าวว่าสาเหตุที่ไปสอนเพราะครูประจำชั้นได้ย้ายโรงเรียนจึงเข้าไปทำหน้าที่สอนแทนยืนยันไม่ได้ตบเด็กแค่เอามือลูบและคลึงหัวเด็กเท่านั้นแต่ยอมรับว่าเสียงดังเพราะอยากจะสอนให้เด็กมีวิชาความรู้และทำเพียงครั้งเดียวคือการเอามือไปถูที่หัวลักษณะคลึงให้สมองลื่นขอขอบคุณข้อมูลจาก new.in.th ขอบคุณค่ะ